ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้ออะไรนะแต่ไม่อยากจะเจ็บเองขอให้บอกมา เพราะว่าเราจะลองให้นะครับสำหรับครั้งนี้เรามีของที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นโฆษณาผ่านตากันมาบ้างสำหรับ Nonda Zus OBD2 นะครับไอ้เจ้าตัว Nonda ZUS ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในหลายๆคนที่ได้เห็นโฆษณาตัวนี้เนี่ยผ่านทาง Facebook มาเนาะซึ่งในตัวโฆษณาเนี่ยก็จะมีทุกอย่างบอกกันหมดแล้วนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ plug in เมื่อเสียบเอาเจ้าตัว OBD ตัวนี้เข้ากับรถยนต์ของเราแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาอะไรขึ้นมา ไม่ว่าจะเครื่องยนต์ยางอ่อน หรือว่าฝาน้ำมันยังไม่ปิดสนิทนะครับผมมันก็สามารถที่จะแจ้งเตือนมาบอกเราที่มือถือได้เลยทันทีครับเราก็จะมีคำโฆษณาที่บอกว่าฟรีในช่วงโปรโมชั่นนี้นะครับผมจากราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 59.99 เหรียญซึ่งเกิดคำนวณออกมาแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,900 บาทเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเขาให้ฟรีแต่ก็ด้วยความที่ของฟรีมันไม่มีในโลกอะอยู่ดีมาบอกว่ามันใช่ฟรีแบบนี้มันก็ดูจะประหลาดๆไปนิดนึงซึ่งผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีความรู้สึกแบบเดียวกันแต่ก็ใจนึงก็อยากลองแต่ใจนึงก็ไม่อยากที่จะเสียเวลาแล้วก็เสียตังค์โดยเปล่าประโยชน์ก็เลยเนี่ยแหละไปลองสั่งมาให้นะครับโดยเมื่อคุณเข้าไปที่หน้าเว็บของมันเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียด detail เกี่ยวกับตัวสินค้าพวกนี้เนี่ยบอกมาแหละแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะให้ไปกรอกในเรื่องของที่อยู่นะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็จะมีบอกว่า 59.99 เนี่ยไม่ต้องเสียฟรีจริงๆนะครับแต่ สิ่งที่คุณต้องเสียเนี่ยจะต้องเสียในเรื่องของค่าขนส่งจากต่างประเทศเอาเข้ามาในเมืองไทยนะครับผมโดยที่เขาคิดค่าขนส่งเนี่ยอยู่ที่ราวๆ280 บาทได้ครับตรงนี้เนี่ยก็เลยกดสั่งไปอ่ะ280 บาทลองเจ็บให้คนอื่นดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างก็กดสั่งไปนะครับผมผ่านไปอาทิตย์หนึ่งก็แล้วนะ2 อาทิตย์ 3 สัปดาห์ จนต้องบอกเลยว่าคือลืมไปแล้วว่ากดสั่งมันไปแต่สุดท้ายเนี่ยวันดีคืนดีมันก็มาตั้งวางอยู่บนโต๊ะเพราะว่ามีแพ็กเกจส่งเรียบร้อยนะครับเราก็ลองแกะดูแล้วก็แบบ มีจริงแต่ว่าตัวอุปกรณ์มันก็มาแค่นี้เลยเป็นกล่องเล็กๆแบบนี้เนี่ยแหละครับผมโดยตัวกล่องเมื่อแกะออกมาก็จะเป็นแค่มีตัวนี้ตัวเดียวอยู่เลยนะครับผมก็คือตัว OBD เนี่ยแหละนะครับแล้วก็คู่มือไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับผมก็คือว่ามันจะมีแค่ตัว cover กับเป็นตัว connector ตัวนี้เนี่ยที่จะเอาใช้เสียบเข้ากับตัวรถยนต์ของเรานั่นเองโดยตัว connector ของบนรถนะครับผมที่ตัว OBD จะไปเสียบเนี่ยจริงๆแต่ละคันมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมบางคันนะครับก็จะไปอยู่ตรงใต้เก๊ะของที่นั่งข้างๆคนขับนะครับผมอย่างบางคันเนี่ยก็อาจจะไปอยู่ตรงด้านใต้พวงมาลัยก็มีนะครับยังไงก็ลองไปสำรวจหากันนิดนึงแล้วกันว่าอยู่ตรงไหนนะครับซึ่งในตัวพอร์ต OBD ตัวนี้เนี่ยโดยปกติเขาก็ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้ไอ้ตัวนี้โดยเฉพาะหรอกเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเอารถเข้าศูนย์เนี่ยโดยมากนะครับผมที่ศูนย์เนี่ยก็มักจะมีตัวสายแล้วก็เครื่องเนี่ยเอามาเสียบต่อเข้ากับตัว OBD ตัวนี้เนี่ยแหละเป็นพิเศษแล้วก็จะสามารถอ่านค่าดูความผิดปกติได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว OBD ตัวนี้ก็ลักษณะการใช้งานก็เหมือนกันเลย พอเสียบเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะส่งสัญญาณมาให้สามารถอ่านค่าความผิดปกติต่างๆ ได้ รวมถึงข้อมูลของรถคันนั้นๆนะครับ โดยเมื่อเราได้มาแล้วนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับผมของทาง ZUS นี่แหละนะครับผมแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะชื่อ ZUS เลยนะครับ โดยที่คุณก็จะสามารถไปสแกน หาดาวน์โหลดตัวแอปตรงนี้เนี่ยได้เลยนะครับผมจากตัวของ Play Store หรือว่าจะเป็นทาง iOS ก็มีนะฮะ เมื่อดาวน์โหลดไปเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนในการจับคู่ระหว่างตัว Nonda ZUS ตัวนี้นะครับผมเข้ากับตัวสมาร์ทโฟนเราอยู่โดยจะเชื่อมต่อกันผ่านตัวของ Bluetooth นะครับ พอเชื่อมต่อเสร็จปั๊บเรียบร้อยเนี่ยก็จะเข้ามาถึงตัวของแอปพลิเคชันแล้ว ซึ่งแอปพลิเคชันเนี้ยก็จะมีเมนูต่างๆ ให้เราเลือกดูได้เนี่ยทั้ง Timeline Dashboard Mileage นะครับผม Safety แล้วก็เป็น SOS นะครับ โดยที่ตัวแรกเลยนะครับก็คือตัว Timeline ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่มาเก็บข้อมูลให้นะครับว่าในสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งในวันวันหนึ่งเนี่ยเรามีการขับรถไปที่ไหนอย่างไร เป็นระยะทางไกลแค่ไหนนะครับ แล้วก็ไอตัวไทม์ไลน์ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถในการบันทึกตำแหน่งที่เราจอดรถเอาไว้ได้นะครับผมก็จะเหมาะกับเวลาเราไปในห้างที่เขาจะมีลานจอดรถกว้างๆแล้วบางทีเนี่ยเราจะจำไม่ได้ว่าเราจอดตรงไหนไว้เนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยบันทึกไว้ให้ทันทีได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวว่าเป็นห้างที่ต้องไปจอดรถชั้นใต้ดิน
Okay.
หรือว่าขึ้นไปจอดบนตึกเนี่ยตัวฟีเจอร์นี้ก็อาจจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนักนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวของแดชบอร์ดนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการอ่านค่าทั่วไปของบนรถยนต์เราแล้วนะครับผมซึ่งก็จะมีการบอกแหละว่าเกิดว่าเราขับรถอยู่มันก็จะดึงข้อมูลความเร็วว่าเราขับรถที่ความเร็วขนาดไหนอย่างไรมานะครับผมในการขับนั้นๆ มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็แบตเตอรี่มีมากน้อยยังโอเคอยู่ไหมนะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะปัดซ้ายขวาได้นะครับว่าหน้าแรกเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการขับธรรมดาทั่วไปแหละแล้วก็หน้าที่ 2 ตัว Easy Saver ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวบันทึกสถิติในการขับของเราเนี่ยแหละว่าเราขับแบบความเร็วที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยเป็นเวลากี่นาทีเป็นตัวที่เราขับด้วยความเร็วสูงเนี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีการเบรกแบบกระทันหันเนี่ยบ่อยขนาดไหนนะครับก็เป็นตัวบอกได้ว่าการขับแต่ละครั้งของเราเนี่ยมันขับดีขับแย่ขนาดไหน ซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยบอกได้นะครับว่ามันประหยัดน้ำมันหรือว่ากินน้ำมันขนาดไหนจากพฤติกรรมการขับรถของเรานั่นเอง ส่วนสุดท้ายเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการปรับแต่งได้นะครับว่าเราอยากจะเพิ่มเมนูดูข้อมูลตรงส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับก็จะมีทั้งตัว GPS Latitude Longitude นะครับแล้วก็ดูในเรื่องของความเร็วอัตราการเร่งต่างๆพวกนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ในหมวดหมู่นี้เนาะพอมาเป็นส่วนเมนูที่
Okay.
3 นะครับผมอันนี้จะเป็นตัว mileage นะครับอันนี้ก็เป็นการบันทึกข้อมูลในการขับรถของเราเนี่ยแหละ แต่ว่าจะมีเพิ่มเติมว่ามันจะเป็นระยะทางใกล้ไกลขนาดไหนนะครับแล้วก็ จะมีบอกในเรื่องของระยะเวลาว่าขับนานไม่นานอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในประเทศที่รองรับเนี่ยจะมีในบอกเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงด้วยเนาะ แต่ว่าของบ้านเราเนี่ยก็จะไม่มีเมนูนี้มาบอกนะครับ ถ้าต้องการจะเข้าไปดูว่าเราขับไปที่ไหนอย่างไรเนี่ยก็สามารถแตะเข้าไปดูบนแผนที่ได้เลยเนาะว่าเราใช้เส้นทางไหนในการขับรถในแต่ละครั้งนะครับในแต่ละวันด้วย และอันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Safety Center นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำการตรวจสอบสุขภาพของรถยนต์เราแล้วล่ะ โดยที่มันก็จะสแกนแล้วล่ะ ก็เนี่ยมีทั้งสแกนในเรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับผมในเรื่องลมยางดีไม่ดีขนาดไหนนะครับ แล้วก็มีบอกในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของระบบเกียร์นะครับผมในเรื่องของระบบไฟต่างๆนี่นั่นคือเต็มไปหมดแหละนะครับเราก็มาถึงเมนูสุดท้ายเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวเมนูที่ชื่อว่า SOS ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในประเทศที่รองรับอีกเช่นเดียวกันเนี่ยมันจะสามารถกดเพื่อเรียกเอารถยกเนี่ย มาเพื่อทำการบริการคุณ ยกรถคุณเอาไปส่งที่ศูนย์บริการถ้าเกิดว่ารถคุณเสียได้ทันทีครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นฟีเจอร์ของไอ้เจ้าตัว Nonda ZUS ตัวนี้นะครับผมว่ามันจะทำงานได้ประมาณนี้แหละ
Okay.
อ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวมาเล่าประสบการณ์การใช้งานให้ฟังกันสักนิดนึงแล้วกันว่า หลังจากใช้งานมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าสรุปสั้นๆ จากการใช้งานนี้ก่อนเนี่ยต้องบอกว่ามันคือ GPS tracker ที่คอยบันทึกให้ว่าเราไปเดินทางไปไหนขับรถมากน้อยเพียงใด อันนี้คือ basic ที่สุดที่มันทำได้ แล้วก็น่าจะไม่ต้องขออะไรมากมาย เพราะว่าคือฟีเจอร์อื่นๆเนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นนะครับผม อย่างเช่นตอนแรกเนี่ยที่เห็นก็นึกว่าไอ้พวกตัวบอกค่าของแบตเตอรี่ว่ามันเหลือมากน้อยขนาดไหนเพื่อป้องกันว่าแบตเรากำลังจะเสื่อมหรือยังอะไรมานี้เนี่ยก็มันเหมือนว่า มันจะวัดไม่ได้ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยจริงๆ รถบางยี่ห้อ ถ้าเกิดว่าตัว OBD มันทำงานได้อย่างเข้ากันเนี่ยก็อาจจะขึ้นละมั้ง มันอาจจะแบบว่าข้อมูลที่ส่งผ่านทาง OBD เนี่ยแต่ละคันเข้าใจว่าอาจจะไม่เท่ากัน หรือว่าเจ้าตัว Nonda เนี่ยมันอาจจะไม่สามารถดึงข้อมูลเนี่ยมาได้เท่า ๆกันในทุกๆรุ่นนะครับ คือมันรองรับแหละ แต่อาจจะดึงข้อมูลได้มาไม่ทั้งหมด มันก็เลยทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนักนั่นเองนะครับ ส่วนอย่างเรื่องของลมยางก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็ค่าจะยังไม่มา ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองที่อยู่ในหน้า mileage ในที่นี้เนี่ยมันก็เป็นตัวเลขที่เป็นอัตราการสิ้นเปลืองของต่างประเทศ มันจะไม่ใช่ของบ้านเรา มันก็เลยดูแทบไม่ได้นะครับ แล้วพอ safety ที่มันสแกนได้มาเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกค่าอะไรเลย มันก็เหมือนกับแค่บอกว่าก็สแกนแล้วอ่ะ คือต่อให้มันสแกนออกมาเจอปั๊บว่าเครื่องมันมีปัญหาอ่านเรื่อง มันคือส่วนไหนอะไรอย่างไร มันมีปัญหาอะไรเนี่ย คือมันเป็นภาษาอังกฤษล้วนไม่มีภาษาไทย แล้วต่อให้มันเป็นภาษาไทย ถามว่าคุณซ่อมเองได้ปะ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นไฟแจ้งเตือนอยู่บนหน้ารถอยู่แล้วไง ตรงหน้าคอนโซลรถอยู่แล้วไง คุณเห็นเสร็จปั๊บ คุณก็รู้อยู่แล้วว่ารถคุณมีปัญหา คุณก็ต้องขับไปที่ศูนย์ แล้วก็ให้ช่างแก้ไขอยู่ดี เพราะว่าคุณก็แก้ไขไม่เป็น อะไรประมาณนั้น ก็เลยแบบว่า ถ้าเกิดว่าคุณรู้รักษารถ เอาเข้าศูนย์อยู่ตามปกติอยู่แล้วเนี่ย ตัวรถก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผม ก็เลย เหมือนกับไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายนอกเหนือจากการที่ว่ามันจะเป็นตัว track ให้ว่าเราเดินทางไปที่ไหนอย่างไรเวลานานแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะได้ฟีเจอร์อย่างเช่นตัววัดลมยางเพิ่มเติมว่าลมยางคุณโอเคไหมคุณก็ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับผมโดยที่ก็เห็นมีบางร้านเหมือนกันนะครับผมที่เขาจะมีเอาของของทาง Nonda เนี่ยเอามาขายอยู่นะครับผมแต่ว่าของที่มีขายอยู่ในตามร้านออนไลน์ที่เห็นเนี่ยมันก็จะมีขายอยู่หลักๆอยู่4อย่างนะครับก็อย่างที่บอกไปก็คือเป็นตัววัดลมยางใช่ไหมแล้วก็จะมีกล้องติดหน้ารถนะครับแล้วก็จะมี car charger นะครับแล้วก็อันที่4นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัว Smart Backup Camera นะครับผมก็น่าจะไว้สำหรับติดด้านหลังของรถอะไรประมาณนี้เนาะจะได้ดูเผื่อได้ว่าใครมาชนหรือเปล่าซึ่งไอ้4ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมมันก็จะมีตัวที่น่าติดจริงๆก็คือไอ้ตัว จุกลมยางแต่ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ไอ้ตัวจุกลมยางที่มันสามารถวัดให้ได้แบบนี้เนี่ยก็จะรู้ว่ามันจะไม่ได้น่าใช้ขนาดนั้น เพราะว่ามันจะมีโอกาสที่พอคุณใส่เอาไว้เนี่ยแล้วพอทิ้งจอดรถทิ้งเอาไว้ก็จะกลับมาอีกทีหาย เป็นเรื่องปกติมากๆนะครับหรือว่าไอ้ตัวกล้องหลังเนี้ยก็เช่นเดียวกันถ้าคุณแปะไว้ตรงทะเบียนปั๊บกลับมาอีกที หาย คือ ก็เฉยๆอะเนาะถ้าเกิดว่าใครสั่งไอ้เจ้าตัว Nonda ZUS มาแล้วแล้วอยากที่จะไปซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมที่มันวัดลมยางได้ก็เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันแล้วก็รวมถึงเดี๋ยวไปหาลิงก์ของไอ้ที่เรากดสั่งตัวนี้ไปให้แล้วก็ใส่ใน description ให้ด้วยนะครับโดยที่ตัวอุปกรณ์อย่างตัวที่วัดลมยางอย่างเงี้ยมันก็จะมีราคาค่อนข้างหลายพันเหมือนกันนะก็ไม่รู้ว่าคุ้มไหมอ่ะคือตัวนี้ได้มาฟรีเสียค่าขนส่งนิดหน่อยแต่ว่าค่าอุปกรณ์ในการวัดลมยางก็
Okay.
4-5 พันเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อไอ้แบบธรรมดาที่เห็นขายๆกันอยู่พวกที่วัดลมยางเนี่ยมันก็หลักพันกว่าบาทก็ได้แล้วอะคุ้มไม่คุ้มก็พิจารณาดูเราเองแล้วกันนะครับผมทั้งหมดนี้ก็น่าจะเป็นตัวของ
Okay.
Nonda ZUS ที่ไปลองสั่งมาให้แล้วนะครับผมว่ามันสั่งได้จริงนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับการลองให้ในครั้งนี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ กด subscribe ติดตามช่องเราเอาไว้กันได้นะครับว่าครั้งหน้าเราจะเอาอะไรมาลองให้เพื่อนๆดูกันอีกนะครับก็สำหรับตอนนี้เนี่ยขอตัวก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ